กินแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ กินแล้วนะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้มาตกปลาช่อนนะครับ ฝนตกพอดีนะครับ เรามาซ้ำหมายเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ถ่ายไม่ได้ ลุ้นระทึกนะครับ ถ้าฝนตกปกติไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดฟ้าผ่านี่เราอาจจะต้องกลับนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ประมาณเกือบๆ 2 กิโลนะครับ ตัวนี้ประมาณกิโล 7 ได้นะครับ อันนี้ติดเหยื่อ กบยางนะครับ ดูนะครับ อันนี้ติดกบยางนะครับ ความยาวของปลานะครับ ประมาณศอกกว่าๆนะครับ น้ำหนักก็ประมาณกิโล 7 ถึง 2 กิโลนะครับ ตัวนี้ ด้วยเอ็นโหลดนะครับ 15 ปอนด์โหลดของหมาป่านะครับ แล้วก็รอก EM 2000 นะครับ ตีนิ่มมากนะครับ รอกตัวนี้ใช้ดีนะครับ ตีนิ่มมากนะครับ อันนี้นะครับตัวแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณกิโล 6 กิโล 7 เกือบๆ 2 กิโลนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรา ฝนตกนะครับ ตอนนี้ยังถ่ายตอนกัดตอนอะไรไม่ได้นะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ ดูนะครับ กัดแล้ววัดแล้วนะครับมาหลุดบนบกนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ เก็บก่อนนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วปล่อยนะครับ กัดแล้วนะครับ วิ่งแล้วนะครับ เป็นกิโลนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมไปนิดนึงนะครับตัวนี้ ดูนะครับ ก็จะได้อยู่นะครับตัวนี้ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ผมไปนิดนึงนะครับ อันนี้ติดเหยื่อกบยางนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ โดนนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ กัดอยู่หลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าไม่โดนนะครับ รอบนี้ผมถอดใบสปินออกนะครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดนนะครับกัดเล่นนะครับ ถอดใบสปินออกนะครับรอบนี้ ดูนะครับ เต็มปากนะครับ อันนี้นะครับถอดใบสปินออกนะครับ เพราะว่ามันกัดหลายรอบแล้วนะครับแต่ไม่โดนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะกัดใบสปินนะครับ ก็เลยถอดออกนะครับรอบนี้ เต็มๆนะครับ อันนี้นะครับผลงานวันนี้ ได้มา10ตัวนะครับ ได้มา10ตัวนะครับวันนี้ ก็ น่าจะประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะ เฉพาะตัวนี้ก็ประมาณกิโลกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้3ตัวนะครับก็ประมาณเกือบครึ่งกิโลนะครับ3ตัว แล้วก็ตัวนี้ กิโลกว่านะครับประมาณโล6โล7โล8นะครับตัวนี้ ตัวหนึ่ง ก็ ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับฝนตก ก็เอาตกกลางฝนนะครับวันนี้